ทำไมถึงเปลี่ยนยางล้อหน้าทั้งๆที่ดอกยังมีอยู่ สาเหตุเกิดจากอะไร ทำไมจึงต้องเปลี่ยน คุณสมบัติของยางควรเป็นอย่างไร มาหาคำตอบง่ายๆสั้นๆกันนะครับ เพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้รถไม่ให้เกิดอันตรายครับ พรพันธ์ Channel สังคมออนไลน์ ถ่ายทอดแบ่งปันและการเรียนรู้ไอเดีย สวัสดีครับเพื่อนๆ มาสังเกตล้อใหม่และล้อเก่ากันครับ หน้ายางล้อเก่าและหน้ายางล้อใหม่ ความแตกต่างชัดเจนมาก เพื่อนๆ เพื่อนๆบางท่านใช้รถอาจจะไม่เข้าใจว่าการเลี้ยวการวิ่งตรงทำไมถึงจะมีปัญหานะครับเพื่อนๆ มาไขข้อข้องใจกันเลยครับ นี่เป็นชื่อร้านนะครับที่สั่งซื้อผ่านแอป Shopee นะครับ เป็นชื่อร้านนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ สามารถเลือกลายดอกได้นะครับ นี่หน้ายางเก่านะครับ จะมีลักษณะเป็นกว้างอย่างนี้นะครับทำให้หน้ายางสัมผัสถนนมากเกินไปนะครับทำให้เกิดการบังคับที่ไม่มั่นคงนะครับเพื่อนๆ การเลี้ยวก็แปลกๆบังคับไม่อยู่นะครับ เวลาวิ่งทางตรงก็เจอเหมือนมีคลื่น เหมือนรถจะล้มนะครับทำให้เสียการทรงตัวนะครับเพื่อนๆ บางทีก็เหมือนกับขับรถไม่เป็นนะครับลักษณะของล้อไม่มีความโค้งมนเลยครับ มันจะเป็นหน้ากว้างแบนราบนะครับ ไม่สมควรที่จะใช้เลยครับเพื่อนๆ อันตรายมากนะครับวิธีการดูเบอร์ล้อนะครับเขาจะเขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ถ้ากรณีจะสั่งมาเองนะครับ นี่ครับเป็นสัญลักษณ์การดูขอบเบอร์ของล้อนะครับ ยางใหม่ครับ หน้าหน้ายางนี่จะโค้งมนนะครับ คือมันจะมีลักษณะการโค้งมนไม่แบนนะครับ ได้สัดส่วนทุกอย่าง สามารถบังคับการเลี้ยวและวิ่งทางตรงไม่มีปัญหานะครับ มีมุมมีองศาวิ่งเกาะถนนได้ดีนะครับ เพราะเท่าที่ใช้มานี้ก็มีความรู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากเลยครับ หน้ายางมันจะแบนครับไม่โค้งเลยนะฮะมันจะไม่เกาะถนนนะครับเพื่อนๆนี่ครับบางครั้งใช้รถ เราเข้าใจว่าอาจจะเป็นลูกปืนล้อแตกหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนแล้วก็มันไม่เกี่ยวกับลูกปืนเลยครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วครับจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ขับถนนให้ขับรถ มั่นคงครับ จะทรงตัวจะเลี้ยว หรือว่าเจอทางแปลกๆอะไรก็ไม่มีความรู้สึกว่ารถจะล้มหรืออะไรนะฮะ มันมีการทรงตัวที่ดีมากครับเพื่อนๆหลังจากเปลี่ยนยาง ใหม่ไปแล้วนะครับ วิ่งช้าวิ่งเร็วมันก็มีการทรงตัวดีครับเพื่อนๆ อันนี้เล่าจากประสบการณ์นะครับเพื่อนๆในการใช้รถนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ยางก็มีประโยชน์นะครับอย่ามองข้าม พรพันธ์ Channel นะครับเพื่อนๆสังคมออนไลน์ ถ่ายทอด แบ่งปันและการเรียนรู้ไอเดียขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ